นี่ออกมาจาก องค์พระแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นอุโมงค์ต้นไม้ตรงนี้ ร่มเย็นดี ข้างล่างก็จะเป็นกุฏิพระนะครับ กุฏิเจ้าว่า ไม่รู้ท่านอยู่ป่ะนะ ข้างก็จะมีพระนาคปกครับ พอรู้จัก ก็มีกำลังก่อสร้างก็เยอะอยู่นะฮะ โอ้เห็นไกลๆครับ ข้างหลังนี่เป็น เทือกเขาภูแลนคานะฮะ ตึกนั่นคือตึก มหาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปข้างล่างนะ ไปได้ไงนะทางนี้ ขับรถเข้าไปดู นี่มีการก่อสร้าง น่าจะเป็น ศาลานะครับเนาะ เดินไม่ไหวแล้วครับกว้างมาก กว้างมาก แล้วก็ร้อน จะเป็นพระลานหินเยอะเลยครับ เนี่ยนี่เขาตัดทางไปไหนไม่รู้นะ เป็นกุฏิพระนะฮะ กุฏิพระ ศาลา กุฏิพระท่านไม่อยู่แล้วล่ะ มีทางไปอีกนะครับเนี่ยตัดไปไหนไม่รู้ แต่มันเป็นทรายครับไปลำบาก เดี๋ยวไปทางลานหินนั่นดีกว่า เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ